รีบกันเลย
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละวะนะ
งานนะคะขอบคุณค่ะ
แต่จะไม่คิดถึงเมืองสมัยก่อนเนี่ยเนี่ยประตู สยามเราสอนหนึ่งสองสมัยก่อน
อาหารปลา
โอ้ยเยอะแยะเลยมาที่มาใช้เป็ดนั่นมัน
โอ้โหมา โอ้โห
อ่านั่นอยู่ที่วัด
โอ้ เอามาที่บาทที่เลยครับ
ไม่อะไม่อะมีแต่ปลานิ่มเออ
นี่ป่านิ่มถึงแล้ว
เนี่ยไม่ได้ปลา
ใช่นี่ป่าจะในน้ำจืด ไม่ใช่เออป่านี่น้ำจืดกันเนี่ย ป่าดุกไปแล้ว ล้วงกัน เออเออต้องลิงมาเลยที่ว่า
ไปทานทานสดสดไหมคะ
มาโม่เกิดว่าอะไร
มาเลยตัดดี ไปใส่ได้มาเลยตัดดีเลย
แล้วมานี่ได้ พี่อนุญาต พี่อะไรคะต้องทำอย่างเงี้ยมันดูโล่งไหมหรือว่า
ตัวเนี้ยมันยาวเมตรแปดสิบนะ
เข้ากัน
ที่จะบอกว่ามันมีเมตร
ไปทานทานสดสดไหมคะ
เออต้องลิงมาเลยที่ว่า มาโม่เกิดว่าอะไร เดินน้ำไปหมอรถไฟ
ใหญ่สามร้อยห้าสิบ
เนี่ยนะจะเกียงจากวายุ
เอออ่าอ่าอ่าจากตะเกียงเกช่วงจบจะแล้ว ที่บ้านนู้นยัง
เดี๋ยวผมพาไปร้านลุงก่อน
เรียกเลยก็อย่างนี้
เราสั่งเรา เดี๋ยวจะจอดให้เดิน ใส่มันสั้นมาแล้ว
อันนี้โตกว่า
มาทุ่งเลย
เขาล้วนนี่จะยาว
ทุ่งเลย
มวยไป
อ๋อ
ฟังการแสดงดนตรีจากวงดนตรีวงใหญ่ของกองทัพเรือของเราและก็นักร้องรับเชิญนะครับ ก็หมดไปขั้นตอนหนึ่งนะครับต่อไปขั้นตอนที่สองเป็นขั้นตอนที่สามนะครับเป็นพิธีวางพาน
อันนี้ของที่ไหน
อันไหน อันนี้ไม่รู้ ลองถามดู
พี่คะโทษนะคะ
ถ่ายไปถ่ายกว้าง
ติสรเนนะสหปัญจศีลาทิราชา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต่อจากนั้นก็กรวดน้ำรับพร
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
รับพรเสร็จปุ๊บก็ อาราธนา
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ลมหายใจแล้วก็ลงคอ
น้อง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 ที่ใช้บารมีหน่อย
น้องน้องไม่เป็นไรนะ น้องไม่ต้องไป
เฮ้ยมัน
ลูกเนี่ยครับตอนที่เข้ามาครับ
กลับเอง
ห้องขนาดนี้โอเคไหมครับ
ได้ได้ค่าซุ่มได้
อยู่ก็เดินหนีไปคนเดียว แล้วผมก็อยู่นะ
เสร็จ เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย ได้แค่นี้ครับ ผมครับเต็มที่ นี่ มันต้องอย่างนั้นนะ
นะครับพระองค์ก็ได้เป็นผู้ ออกพระราชทรัพย์ของพระองค์เองเลยคอยวันวานเปรียบเสมือนกระจกเงาที่คอยสะท้อนสิบเก้า
รำลึกวิกฤตของรศ
นะครับ
หนึ่งหนึ่งสอง
แห่งนี้เค
เราเห็นสภาพวันนี้นะครับ พิธีการตั้งแต่เช้าขึ้นมา ก็ต้องกราบเรียนไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่านคณะสภาวิชาการ การศึกษาจังหวัดกระบี่ท่านเลขาและท่านประธาน ชวนผู้เข้าร่วมและคณะนะครับทุกท่าน การที่มาคราวนี้สภาพที่เห็นก็คือพื้นสีขาวหมายถึงว่าในนามของลูกเสือสมุทรจังหวัดกระบี่ นำโดยท่านผออนุสรณ์ชุมพรพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านคลองม่วง และ เป็นผู้กำกับลูกเสือ ซึ่งในฝั่งทะเลอันดามันนับว่าโรงเรียนบ้านคลองม่วงเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งทั้งหกจังหวัด ต่อไป เห็นควรจะดำเนินการเกี่ยวกับลูกเสือจังหวัดกระบี่โดยเฉพาะลูกเสือสมุทรนะครับให้ยิ่งขึ้นกว่านี้อีกต่อไปเนื่องจากว่าวันนี้มาเห็นภาพสลดของอดีต ของประเทศไทยเรา ทั้งฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและเรือรบหลวงแม่กลอง อยู่ในสภาพที่ น่ารำลึกถึงและสงวนไว้ซึ่ง คำว่า ลูกเสือสมุทร
มากนะครับ
ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ อยู่บนเรือรบหลวงแม่กลอง ผม ได้นำคณะวิทยากรจากโรงเรียนบ้านคลองม่วง เข้าร่วมพิธีรำลึกวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ที่เป็นวิเป็นยุทธการสำคัญทางเรือในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ปกป้องแผ่นดินไทยเอาไว้จนสู่ความสามารถไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติซึ่งนับเป็นพระปรีชาสามารถและเป็นสิ่งที่กองทัพเรือและผู้ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพเรือล้วนปลาบปลื้มและยึดถือเป็นวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ ในวันนี้ โรงเรียนบ้านคลองม่วงและ ผู้กับลูกเสือในเขตว่าพื้นหกจังหวัดอันดามัน ได้รับเชิญจากกองทัพเรือให้เข้าร่วมในพิธีวางพานพุ่มสักการะและพิธีย่ำพระสุริศรี เรื่องนี้เป็นวีรกรรมสอนให้เรารู้ว่า มีชาติสำคัญที่สุดเมื่อไม่มีชาติเราก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ไม่มีชีวิตอยู่ถึงแม้จะมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีแผ่นดินอยู่สิ้นชาติก็เหมือนสิ้นแผ่นดินและเหมือนกับสิ้นชีพ
สวย เอาได้สวยอยู่แล้วใช่ไหม อ่าไม่เป็นไร สวยอยู่แล้ว
ถ้าพ่อปลัดจะได้มีหลักฐาน
ยังไปต่างประเทศ เออหนังกระบะหนังแคบกระบะแคบเอวนะ
รำลึกวิกฤตการณ์รศร้อยสิบสอง ครบหนึ่งร้อยสิบปี ณ ป้อมพระนครนะครับ รัชกาลรัชกาลที่ห้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อ